คำนวณผลบอลกับทีเด็ดโป้งเดียวประจำวันจันทร์ที่ 2 กุมภาพันธ์ปี 69 วันนี้จัดให้ 3 คู่คู่แรกเริ่มกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านเจอเบิร์นลี่ย์คิกออฟตี 3ไม่การเปิดมาให้เจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์เหนือกว่า 0.75 ซันเดอร์แลนด์ตอนนี้ก่อนเตะอันดับที่ 11 แข่ง 23 ชนะ 8 เสมอ 9 แพ้ 6 เก็บได้ 33 แต้มส่วนเบิร์นลี่ย์อันดับ 19 แข่ง 23 ชนะ 3 เสมอ 6 แพ้ 14 เก็บได้ 15 แต้ม เจอกันนัดล่าสุดในบ้านเบิร์นลี่ย์และเป็นเจ้าถิ่นเอาชนะซันเดอร์แลนด์ได้ 2-0 เกมล่าสุดของซันเดอร์แลนด์บุกแพ้เวสต์แฮม 3-1 ส่วนเฝ้าหลังล่าสุดชนะพาเลซ 2-1 ส่วนเบิร์นลี่ย์เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอสเปอร์ 2-2 ส่วนเกมเยือนล่าสุดบุกเสมอลิเวอร์พูล 1-1 ตัวหลักแนวรุกซันเดอร์แลนด์วันนี้ไรอันบ๊อบบี้ มาเจนดาและเอนโซเลฟี่ส่วนเบิร์นลี่ย์มีเจดอนแอนโทนีมาคัสเอ็ดเวิร์ดและอาร์มันโดโบยาเป็นตัวความหวังในเกมรุกโป้งเดียวมองว่าผลงานของทั้งสองทีมต่างสวนกันซันเดอร์แลนด์ 4 เกมหลังสุดแพ้ 2 เสมอ 1 ชนะแค่ 1 ส่วนเบิร์นลี่ย์ 4 เกมหลังสุดไม่แพ้เลยเสมอไป 3 ชนะได้ 1 แต่มองว่าขุมกำลังตอนนี้ของซันเดอร์แลนด์ก็ค่อนข้างจะพร้อม ยกเว้นแค่กรานิตชาก้าที่ต้องพักยาว ประกอบกับผลงานในบ้าน ยังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่งในซีซั่นนี้ยังไม่แพ้ใคร มองว่าอย่างแย่ซันเดอร์แลนด์อาจเสมอ แต่เชื่อว่าวันนี้อาจชนะเบอร์ลี่ได้ 2-1 นะทุกคน คู่ต่อมามายอร์กาเปิดบ้านเจอเซบียาคิกออฟตี 3ไม่การเปิดมาให้มายอร์กาเหนือกว่าที่ 0.25 เจ้าทีมมายอร์กาอันดับ 18 ในตารางแข่ง 21 ชนะ 5 เสมอ 6 แพ้ 10 เก็บได้ 21 แต้ม ส่วนเซบียาอันดับ 12 แข่ง 21 ชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 11 เก็บได้ 24 แต้ม คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเซบียาเปิดบ้านแพ้มายอร์กาไป 1-3 ส่วนผลงานเกมล่าสุดของมายอร์กาบุกแพ้แอตเลติโกมาดริด 3-0 ส่วนเฝ้าลางนัดล่าสุดชนะบิลบาว 3-2 ส่วนเซบียาเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะบิลบาว 2-1 ส่วนเกมเยือนล่าสุดบุกเสมอเอเช่ 2-2 ตัวหลักในแนวรุกของมายอร์กาวันนี้เวดัตมูริกี้และยานบิคิลี่ส่วนเซบียาไม่มีเดมันยากูเดลและมาชาลที่ติดโทษแบนคาดว่าวันนี้ตัวหลักในแนวรุกอากออดัมและอีซักโรเมโลโองเดียวมองว่าผลงานของมายอร์กาดูเป็นรองทางด้านเซบียาถ้านับจากภาพรวมแต่ Head to Head 3 เกมหลังสุดมายอร์กาไม่แพ้เซบียาเลย ชนะได้ 1 เสมอไป 2 ประกอบกับผลงานของมายอร์กาทำได้ค่อนข้างดี 8 เกมหลังสุดชนะ 4 เสมอ 3 แพ้เพียงแค่เกมเดียว ส่วนเซบียาถึงแม้ว่า 2 เกมหลังสุดจะไม่แพ้ใคร แต่ถ้าเทียบผลงานเกมเยือนแล้ว ยังมองว่าหาชัยชนะเจอค่อนข้างยาก แต่ด้วยฟอร์มภาพรวมของมายอร์กายังอาจไม่น่าไว้ใจนัก เลยมองว่าวันนี้อาจทำได้ไม่ถึงขั้นชนะเซบียาโป้เดียวคำนวณว่าคู่นี้จะเสมอ 1-1 นะทุกคน คู่สุดท้ายเซเรียอาอิตาลีอูดิเนเซ่เปิดบ้านเจอโรม่าคิกออฟตี 2:45 หมายการเปิดมาให้โรม่าเหนือกว่า 0.5 เจ้าบ้านอูดิเนเซ่อันดับ 11 แข่ง 22 ชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 9 เก็บได้ 29 แต้ม ส่วนโรม่าอันดับ 4 แข่ง 22 ชนะ 14 เสมอ 1 แพ้ 7 เก็บได้ 43 แต้ม คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดโรม่าเปิดบ้านชนะอูดิเนเซ่ 2-0 ส่วนเกมล่าสุดของอูดิเนเซ่บุกไปชนะเวโรนา 3-1 ส่วนเฝ้าหลังนัดล่าสุดแพ้อินเตอร์ 1-0 ส่วนโรม่าเกมล่าสุดบุกไปเสมอพานาตินากอส 1-1 ในยูโรปาส่วนเกมลีกนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอเอซีมิลาน 1-1 ตัวหลักของเจ้าบ้านอูดิเนเซ่วันนี้อาตูอัตตา และคีนันเดวิส ส่วนโรม่าฝากความหวังแนวรุกไว้กับลอเรนโซเปเรกินีและดอนเยลมาเลนโป้งเดียวมองว่า ฟอร์มภาพรวมโรม่ายังคงดูดีกว่าชัดเจน ส่วนอูดิเนเซ่เอง ผลงานยังไม่ค่อยคงที่ ประกอบกับสถิติ Head to Head คู่นี้เจอกัน 6 นัดหลังสุดโรม่าชนะทุกเกม โป้งเดียวคำนวณว่าโรม่าจะบุกชนะ 2-1 นะทุกคน และท่านสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับทัศนะคู่อื่นๆได้ที่ MJM789 มีแอดนำหน้า